สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องมาซามิแฟมิลี่เช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ เราจะไปนั่งเรือเฟอร์รี่กันนะคะ อันนี้เส้นระหว่างทาง เราก็จะนั่งจากบ้านมาถึงตรงท่าเรือนี้ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีค่ะ เพราะขึ้นทางด่วนมา อันนี้อยู่ระหว่างทางด่วนนะคะ จากทางด่วนแล้วเราก็จะลงไปที่ท่าเรือค่ะ เราเลี้ยวเข้าตรงทางเข้าท่าเรือเฟอร์รี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทางที่จอดรถแล้วก็ทางซื้อตั๋วจะอยู่ตรงไหน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่ท่าเรือที่ขึ้นตรงนี้ เพราะเมื่อก่อนเคยขึ้นอีกท่าเรืออีกที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ทุกคนเรามาถึงตรงเฟอร์รี่นะคะ เราจะเอารถข้ามฝั่ง ไปทาง
คานางาวะค่ะ โยโกฮาม่าแถวนู้นเลยนะคะ เราเริ่มเข้าไปซื้อตั๋วกันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือตรงที่เราซื้อตั๋วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคากันค่ะ ว่าราคาผู้ใหญ่เท่าไหร่ แล้วรถ1คันราคาเท่าไหร่นะคะ เด็กและผู้ใหญ่ราคาก็นี่ค่ะ เราได้ราคานี้มาแล้ว ราคารถกับคนนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ เราเริ่มจะได้นั่งเรือแล้วค่ะ เพราะว่าให้เตรียมพร้อมก่อน 20 นาทีค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเรือคันนี้ค่ะที่เราจะไปโตเกียวเฟอร์รี่นะคะ เฟอร์รี่ค่ะ เข้าท่ามาแล้วเราก็จะเอารถขึ้น ตรงไหนอะตรงนู้นเหรอ
お客様は乗船開始となっております。乗船券をご用意の上、建物内飛び行きまして、タラップの方にお回りくださいませ。
รถเริ่มขยับแล้วค่ะทุกคน
ただいま着岸中の白浜丸は8 時15 分発となります。
เรากำลังจะขึ้นเรือกันนะคะ
พอเราจอดรถเสร็จนะคะ ก็ลงจากรถแล้วเราขึ้นไปบนเรือเลยค่ะ บรรยากาศบนเรือสุดยอดมากเลยค่ะทุกคน ถ้าเกิดเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดิน คงจะสวยน่าดูเลยค่ะ อยากจะมาสักครั้งหนึ่งช่วงพระอาทิตย์ตกดิน เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปชมข้างในเรือนะคะ เราเข้ามากันแล้วค่ะ ในเรือก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ อันนี้เราขึ้นไปชั้นที่2นะคะ แล้วก็จะมีชั้นที่3ด้วยค่ะ เราสามารถเลือกที่นั่งได้นะคะ เราจะนั่งตรงไหนก็ได้ บรรยากาศข้างนอกเรือสุดยอดมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหัวเรือนะคะ
徒歩約4分で参ります。おタバコをお吸いのお客様にお願い申し上げます。下船時は徒歩下船口は東京湾フェリーにご乗船いただきまして、誠にありがとうございました。
อันนี้เรือกำลังจะเข้าท่านะคะ เราจะขึ้นตรงนี้แล้วก็จะเดินเข้าไปอะค่ะ อันนี้คือถึงคานายะแล้วนะคะ ท่าเรือคานายะ จังหวัดคานางาวะค่ะ
いたしましたので、お車までお戻りください。本日は東京湾フェリー白浜までご利用いただきまして、誠にありがとうございました。
เรือจอดถึงท่าแล้วนะคะ เราก็ลงมาข้างล่างมาเอารถกันค่ะ เราก็จะไปเที่ยวกันต่อนะคะ มาถึงคานางาวะท่าเรือตรงนี้แล้วค่ะ เราจะไปเที่ยวกันต่อนะคะทุกคน อันนี้เราอยู่ในรถค่ะ เราก็ต้องขับรถออกจากบนเรือนะคะ ที่เราขับรถอยู่นี้คือเรือค่ะ อยู่บนเรือ อันนี้คือท่า อันนี้คือเราออกมาแล้วนะคะ จากเรือนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ เราจะไปเที่ยวกันต่อค่ะ คลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ほら、あそこ目の前。